ไข่ลดราคาเราจะทำอะไรกันดี
ไปต้มมาม่ากันไหม
อืม แล้วแกล่ะจะไปทำอะไร
ทำไข่ต้มกินกันไหม
อืม ไปกันเลย
เฮ้ยสดจริงหรือเปล่า
เสียแล้วมั้ง
อยากรู้สดไม่สดเดี๋ยวพี่พาไปตรวจ
หรือไข่มันไม่สดจริงๆแล้วแก
จากประสบการณ์ที่ผมเคยเจอนะครับ ผมได้ทำเมนูเกี่ยวกับไข่ไก่นะครับ แต่ไข่นั้นกลายเป็นไข่เน่าทำให้ผมต้องเสียวัตถุดิบทั้งหมดในกระทะลงไป
ซึ่งการที่เราซื้อไข่มานะคะ เราก็ไม่รู้ว่าไข่ไหนเป็นไข่เก่าหรือไข่ใหม่ค่ะ เราก็เลยสร้างเครื่องตรวจสอบคุณภาพไข่ขึ้นมา เพื่อที่จะตรวจสอบว่าไข่นั้นสดจริงไหมค่ะ
หลักการในการตรวจสอบไข่ของเรานะครับ เราใช้วิธี 3 เกณฑ์นะครับ แสง สี และแก๊ส เกณฑ์แรกนะครับ การใช้แสงครับ เราจะดูความโปร่งแสงของไข่ ไข่ที่ดีนะครับ จะมีความโปร่งแสง ในขณะที่ไข่ไม่ดีนั้นนะครับ จะมีความทึบแสง ส่วนการวัดสีเราจะทำการวัดสีของเปลือกไข่ ไข่ที่ดีนั้นครับ จะมีลักษณะที่เข้มและเป็นปกติ ส่วนไข่ที่ไม่ดีนั้น ไข่จะมีสีที่อ่อนและอาจจะมีจุดดำตามเปลือก ขั้นตอนสุดท้ายครับ การใช้แก๊ส เราจะทำการตรวจจับแก๊ส ไนโตรเจนซัลไฟด์หรือก๊าซไข่เน่า ซึ่งเกิดจากการเน่าเสียของไข่ โดยสามวิธีการคัดแยกนี้ทำให้เราคัดแยกไข่ได้อย่างมีประสิทธิภาพและคุณภาพครับ
ส่วนวิธีการทดสอบครับก็ง่ายเลยครับเพียงแค่เราครับนำไข่ไก่ใส่ลงไปในตัวเครื่อง จากนั้นก็แสดงผลผ่านแอปพลิเคชัน Blynk ที่ทางเราได้ทำการพัฒนาไว้นะครับ โดยก็แสดงผลข้อความเป็นไข่ใหม่หรือไข่เก่านั่นเองครับ
ทีมของพวกเราก็ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 1 ในระดับคณะ และได้ต่อยอดไปแข่งขันในงาน ARC 2024 และได้รับรางวัลเหรียญเงินประเภท Innovation Competition Young Agricultural and Food Engineer ที่ประเทศมาเลเซียค่ะ ทีมของพวกเรารู้สึกดีใจเป็นอย่างมากที่ได้รับรางวัลนี้มาทำให้พวกเรามีกำลังใจในการพัฒนาต่อยอดชิ้นงานของเราต่อไปในอนาคตค่ะ
ในอนาคตนะคะ เราจะพัฒนาเครื่องตรวจวัดการเน่าเสียของผักและผลไม้ค่ะ เพื่อผู้บริโภคจะได้ทราบถึงคุณภาพของผักและผลไม้ค่ะ
ซึ่งงานวิจัยที่ได้พัฒนาขึ้นมาเนี่ยนะครับก็เป็นส่วนหนึ่งของทุนนักวิจัยรุ่นใหม่จากมหาวิทยาลัยแม่โจ้นะครับ ซึ่งงานตัวนี้เราก็คาดหวังว่าในอนาคตตัวอุปกรณ์ที่ได้พัฒนาขึ้นมา จะเป็นนวัตกรรมที่ไปอยู่ในเครื่องที่มีความทันสมัย ไม่ว่าจะเป็นเครื่องไข่เจียวอัตโนมัติ หรือเครื่องที่มีการสร้างสุขภาวะในทางของนวัตกรรม ที่สามารถใช้ได้ทั้งในครัวเรือน ห้างสรรพสินค้า หรือแม้กระทั่งโรงพยาบาลที่มีความต้องการในการใช้งานเครื่องนี้ต่อไปในอนาคตครับ